สวัสดีจ้าแม่สินจ้าทักทายเช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้ เช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน ปี สองห้าหกเจ็ด ภาพรวมราคาทองในประเทศช่วงกลางวันปรับตัวขึ้น ระหว่างวันมีการสร้างระดับต่ำสุดที่บริเวณ สี่หมื่นหกร้อย บาทต่อบาททองคำสูงสุดที่บริเวณ สี่หมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำเงินบาทช่วงกลางวันแข็งค่าระหว่างบริเวณ สามสิบสามจุดศูนย์สองศูนย์ ถึง สามสิบสามจุดหนึ่งหกสอง บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ ทองคำสปอตช่วงกลางวันเคลื่อนไหวสูงขึ้นต่อเนื่องจากวันก่อนหน้า มีการสร้างระดับสูงสุดตลอดกาลครั้งใหม่ที่บริเวณ สองพันหกร้อยสิบสี่จุดหกเก้า ดอลลาร์ต่อหนึ่งทรอยออนซ์ โดยได้รับแรงหนุนจากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์และอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐหลังการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐเฟดครั้งล่าสุดมีมติปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงแรง ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ และเป็นการปรับลดอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกในรอบกว่า สี่ ปี ส่วนคาดการณ์อัตราดอกเบี้ยนโยบายส่งสัญญาณปรับลดอัตราดอกเบี้ยอีก ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ภายในปีนี้ ด้าน ซี เอ็ม อี Group บ่งชี้นักลงทุนให้น้ำหนัก คาดหวังการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในปีนี้อีก ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับเศรษฐกิจชะลอตัว หลังการตัดสินใจปรับลดอัตราดอกเบี้ยของเฟดเมื่อวันพุธที่ผ่านมาส่งผลให้ธนาคารกลางต่างๆเริ่มปรับลดอัตราดอกเบี้ยตามมา เช่นธนาคารกลางแอฟริกาใต้ ธนาคารกลางฟิลิปปินส์ ธนาคารกลางอินโดนีเซีย รวมถึงธนาคารกลางอินเดียที่กำลังจะตามมานอกจากนี้นะคะทองคำยังได้รับแรงหนุนจากแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยจากสถานการณ์ความตึงเครียดในตะวันออกกลาง หลังผู้นำอิสบอลเลาะห์กล่าวว่าการระเบิดของเพจเจอร์ทั่วเลบานอนในช่วงที่ผ่านมาถือเป็นการประกาศสงครามของอิสราเอลสำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะ เช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนปี สองห้าหกเจ็ด อ้างอิงราคาของวันที่ ยี่สิบ นะคะซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาจากสมาคมค้าทองคำทั้งหมด สี่ ครั้งด้วยกัน ราคาครั้งที่ สี่ เป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็น และเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้ เช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน ปี สองห้าหกเจ็ด ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อ สี่หมื่นหกร้อยห้าสิบ บาท ขาย สี่หมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสิบหก บาท ยี่สิบแปด สตางค์ ขาย สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำสรุปรวมนะคะของวันที่ ยี่สิบ ราคาเป็นบวกไปที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดนะคะจะเป็นยังไงบ้างแม่สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะยังไงนะคะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามรับชมและพบกันคลิปถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ